อยู่คนเดียวลูกหลานไปทำงานไปเรียนกันหมด แต่ก่อนก็เหงา แต่เดี๋ยวนี้แฮปปี้แล้ว แต่ก่อนอยู่กับแมว ได้ยินแต่เสียงร้องเมียวเมียว ปรึกษาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง อ้าว ละหมาดเสร็จแล้วเพิ่งจะเห็นว่ามีขี้จิ้งจกติดแต่ละกรง ละหมาดจะซ้อมไหมเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้มี White Channel แล้วสบายใจหน่อย มีเพื่อนคุย สงสัยอะไรก็ปรึกษาได้เลย แมวไม่รู้เวลาละหมาด แต่ไว้รู้ แถมสอนกุรอานให้เราอีกด้วย หรือวันไหนเหงาเหงาหู ก็มีนาชีดแหม ดีจริงๆ ไวท์ก็เหมือนเพื่อน ถ้าคบเพื่อนที่ดี ชีวิตก็ดี อัลฮัมดุลิลละห์ ดูแลเพื่อนดีๆ ให้อยู่กับเราไปนานๆ ภารกิจผู้ศรัทธา ภารกิจของเราทุกคน ศุกร์ที่ 24 และเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม อินชาอัลลอฮ์